ปัญหาพื้นที่จำกัดเมืองหลวงทำให้ธุรกิจการเกษตรในเมืองใหญ่เป็นไปได้ยาก อีกทั้งพืชเศรษฐกิจบางชนิดก็มีข้อจำกัดในเรื่องของปัจจัยการเจริญเติบโตที่แตกต่างกันออกไป ทั้งแสงและอุณหภูมิ ไอเดียการใช้ระบบฟาร์มเกษตรในอาคารจึงเป็นแนวทางใหม่ที่สร้างสรรค์และตอบโจทย์การผลิตในยุคใหม่ได้เป็นอย่างดี
ก็คือปกติแล้วนะครับในการปลูกพืชผักผลไม้เมืองหนาวเนี่ยนะครับจะเป็นข้อจำกัดในเรื่องของฤดูกาลซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเห็นว่าจะต้องปลูกในฤดูหนาวแล้วก็เป็นทางภาคภาคเหนือนะครับหรือบนภูเขาอะไรนะครับซึ่งก็เลยถือว่าเป็นข้อจำกัด นะครับทางด้านนวัตกรรมทางผมก็เลยได้ปรึกษากับทาง ไอ แท็บ นะครับแล้วก็ทางผู้ผู้ประกอบการนะครับว่าถ้าเราสามารถที่จะปลูกพืชเมืองหนาวนะครับเช่นสตรอเบอรี่นะครับเช่นผักเคลนะครับหรือว่าเป็นสมุนไพร ต่างๆที่ปลูกในต่างประเทศนะครับมาปลูกในกรุงเทพได้นะครับซึ่งก็มีข้อดีก็คือเราก็จะสามารถที่จะสามารถปลูกได้ทุกฤดูกาลตรงนี้เราก็เลยนำ นวัตกรรมทางด้านการ ควบคุม ระบบการผลิตแบบอัตโนมัติมาใช้นะครับก็คือเราจะจำลอง ในระบบปิดนะครับก็คือควบคุมเรื่องของ อุณหภูมิแสง ลมความชื้นสัมผัสนะครับแล้วก็เรื่องของน้ำต่างๆที่อยู่ในการเพาะปลูกนะครับให้มีประสิทธิภาพสูงสุดครับ
ขณะที่ในมุมมองของผู้ใช้นวัตกรรมระบบฟาร์มเกษตรในอาคารเห็นว่า นวัตกรรมดังกล่าวมีศักยภาพในการยกระดับคุณภาพของผลผลิตให้สูงขึ้น และช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการดูแลลงอีกด้วย
ก่อนหน้านี้นะครับที่เราจะปลูกแบบระบบปิดเนี่ยนะครับเราเคยปลูกเป็นผักธรรมดาคือเหมือนคนทั่วไปปลูกผักแบบตามบ้านตามพื้นที่สิ่งแวดล้อมปกตินะครับถามว่าเคยปลูกแล้วผลผลิตเป็นไงก็ได้นะครับจากจากการทดลองแต่ควบคุมยากนะครับเนื่องจากว่ามันมีเอฟเฟกต์ของสิ่งแวดล้อมโดยรอบอย่างพวกแมลงความร้อนความชื้น นะครับก็ทำให้ผลผลิตที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดผลผลิตที่มีดีบ้างลบบ้างนะครับค่าใช้จ่ายเองเนี่ยถามว่าเราทำเป็นระบบปิดเนี่ยค่าใช้จ่ายควบคุมได้ง่ายนะครับ
นอกจากนี้การทำระบบฟาร์มเกษตรในอาคารยังสามารถช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเกษตรกรได้อีกทางหนึ่ง เนื่องจากสามารถติดตามและควบคุมการทำงานของระบบต่างๆได้ผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต เหมาะสำหรับผู้ที่มีเวลาน้อย และถือเป็นการลงทุนในระยะยาวที่คุ้มค่า ทำให้เกษตรกรก้าวข้ามขีดจำกัดของการเพาะปลูกแบบดั้งเดิม เพราะทุกปัญหาแก้ได้ด้วยนวัตกรรมตามหลักวิทยาศาสตร์